เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีมั่งมีสีสุขโชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ ใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขสำราญ ชื่นบานฤทัยกันทุกครอบครัวเลยนะคะ ก็ เราก็จะมีวัฒนธรรมไทยของเราอย่างเงี้ยนะคะ ลูกหลานก็มา
แต่อะไรอย่าง
รดน้ำขอพรคุณพ่อคุณแม่
หลังเกาะอารถเกาะอารถทางโน้นเกาะข้ามแขนอารถข้างโน้นเลย
ก็หลานชายนะคะเป็นลูกพี่ชายเราก็มีศักดิ์เป็นอานะคะ ก็ มารดน้ำขอพรนะคะ ให้พ่อให้แม่ให้อา พวกหลานๆค่ะ แล้วก็ลูกน้องชายนะคะ เราก็มีปีละครั้ง ปีนี้ก็ทุกคนก็ไปเที่ยวกันกระจัดกระจายนะคะ มากันไม่พร้อมนะคะ น้องชายพี่ชายอีก2คนก็ไม่ได้มากัน เพราะว่าก็คงจะไปบ้านลูกหลานกันค่ะ FC ทุกท่านก็คงจะได้พบปะกับลูกหลานเช่นกันนะคะ ก็มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ขอให้ลูกหลานทุกคนนะคะ มีความเจริญรุ่งเรือ
ในช่วงเทศกาล
ง
ก็ขอให้สุขสำราญปีใหม่ไทยกันทุกท่านเลยนะคะ
ร่ำรวยและก็แข็งแรงขอให้บุญช่วยรักษาให้เทวดาช่วย
ให้มีความสุขกันมากๆทุกครอบครัวนะคะ
ปกปักปกป้องคุ้มครองทุกคน
ย่านกก็ไปทำบุญตั้งแต่ภาคเช้านะคะไปทำบุญถวายพระพุทธรูปกับเพื่อนบ้าน
ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงา
นะคะก็ฝากบุญถึง FC ทั่วโลกเลยนะคะให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญ
ประสิทธิลาภาพระวันตุเต
ที่ย่านกได้สร้างทำโดยทั่วถึงกันให้มีความสุข
ให้เจริญเจริญเจริญทุกคนนะคะ
ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ร่ำให้รวย
ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่างกายแข็งแรง แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ FC ย่านกทั่วโลกค่ะ แล้วในวันหยุดนะคะ FC ย่านกกับปู่คมก็ไม่ได้หยุดเราก็เข้าสวนกันค่ะ FC หลังจากที่ไปทำบุญมาแล้วนะคะ ลูกหลานมารดน้ำขอพรแล้วย่านกกับปู่คมก็พากันเข้าสวน เพราะว่า มะม่วงนะคะมะม่วงเราหลายสิบต้น
ย่าทำอะไร
เก็บมะม่วงค่ะปู่
นะคะเมื่อคืน ฝนตกเยอะเลยนะคะเรา
เอาถังไว้ใส่
เมื่อวานลมมาแรง
ก็ได้ ไปดูมะม่วงก็ร่วงเยอะเหมือนกันนะคะที่ยังอยู่เราก็
มะม่วงร่วงเยอะแยะเลย
ขึ้นนะคะหรือว่าเด็ดแล้วก็ปู่คมก็ขึ้นไปสอยด้วยนะคะ
แก่แล้ว
เพื่อจะมาแจกจ่ายนะ
พันธุ์อะไรย่าเนี่ย
คะ
คะ บางส่วนก็ขายได้นะคะ แต่
เพราะว่าหนองแซงอะนะคะ
เราก็บอกเดี๋ยวแจกญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
หนองแซง
ก่อนเพราะว่าอีก 2 วันก็จะเริ่มงานก็
ไปบ่มใช่ไหม
มันดิบอยู่แต่ว่ามันยังไม่
คงจะ มีผลไม้ให้ได้รับประทานกันนะคะ FC มะม่วงก็ดกมากๆนะคะ
หวานเท่าไหร่
ดกทั่วไปเลยนะคะ ปีนี้ค่ะ FC ก็ย่านกก็เลยพามาเข้าป่าเข้าสวนกันนะคะ
ดิบแล้ว
ก็ ความสุขของผู้เฒ่า <laughs> ของผู้สูงวัยค่ะ FC
มันจะได้เต็มถัง ค่ะปู่ พวงใหญ่
เอาไปขายสงกรานต์เลยนะ
จะแจก ขายก็ได้อยู่โลละ20-30 บาท
ค่ะ FC มะม่วงแก้มแหม่ม มะม่วงแก้มแดงหรือว่าอินทผลัมนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายก็
จะสอยยันมืดเลยวันนี้
คงจะต้องสอยกันอีก หลายรอบทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกเป็นรุ่นๆไปนะคะ วันนี้ก็ได้มาหลายถังอยู่ค่ะ FC ปรากฏว่าปู่คมเราก็สอยกันพอประมาณ เพราะว่า
ป่าใหญ่ค่ะ FC ป่านี้
ได้แซวปู่อยู่บอกว่าวันนี้เราไม่ก้มหัวให้ใครแล้วเพราะว่าแหงนจน
เกือบ 100 ต้นนะคะ มีอกล่อง
คอเคล็ดอะค่ะ FC
มีแก้มแมมเขียวเสวยหนองแซ
นะคะเพราะว่าเขาดกมากๆเลยแต่ว่าคงจะทยอยมาเก็บนะคะ
ง
ไปฝาก
ม่วงแอปเปิ้ล
พี่ชายวันนะคะ เราวันเราก็ไปฝากพี่ชาย2 คนนะคะ
มะปราง ขนุน
แล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านริมน้ำ
มะพร้าว
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปฝากเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ทยอยแจกกันไปอะค่ะ
เหงียนกระปูไม่ไหว
เพราะว่าทุกคนก็ต่างไปเที่ยวกันคนละทิศคนละที่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ FC เราก็เลย
เอาไปขายเลยกัน
อยู่ป่าอยู่ดงอยู่สวนกัน2 คนตายายนะคะ
ชักเมื่อยแล้วปู หลายรอบ เดินเป็น10 รอบชักขาจะลาก เอาไปขายค่ะปู ยังได้อีกหลายสิบถังอยู่ ค่ะ ปู่ขึ้นไปทำอะไร ปู่ขึ้นไปบนต้นไม้ค่ะ ไปเล่นอะไร
ปล่อยมันเพราะ
ส่งมะม่วง อันนี้เขาเรียก มะม่วงตลับนาคสุโขทัยค่ะ พันเนี้ย
คล้ายๆอะไรนะตึกๆอะไร
คล้ายๆขายตึกค่ะ ขายตึกจะลูกใหญ่กว่า
รถไปด้วยเด้อดูแถวมันร้อนเยอะอยู่
ดับเครื่องรถเถอะปู่เอ้ยอยู่ขึ้นต้นไม้ปานนั้นแล้ว สอยให้เสร็จเลยค่ะปู่ กลับมืดก็ไม่เป็นไรค่ะ ปู่ทำอะไรคะ
ทำลายต้นกล้วย
ปลูกแล้วไปทำลายเขาทำไมอะคะ
ผมได้ข่าวว่ามันเป็นเมล็ด
อ๋อ ถ้าลูกกล้วยมีเมล็ดแล้วยังไงคะ
เขาบอกว่าให้ทำลายทิ้ง
อืม
เดี๋ยวมันจะขยายไป กออื่น
อ๋อ
ขยายโดยผึ้งมาตอมเกสร ตามปีกล้วย
อ๋อ ก็เลยต้อง ประหารชีวิต
ไม่ขยายพันธุ์ต่อทำลายมัน
อ๋อ อ๋อ ก็เลยต้อง
เดี๋ยวต้นอื่นจะเป็นเมล็ดด้วย
อ๋อ ผึ้งเขาจริงๆเนาะเราเห็นผึ้งมาตอมที่เกสรที่ไป หัวปีเนาะเวลาเขาออกช่อมันก็ไปผสมกับ เครืออื่นเนาะอันเนี้ย ก็ต้องเอาเขาไปตากแดดเลยค่ะไม่ให้เขา งอกออกมา
ค่ะ FC ก็ มีกล้วยอยู่ต้นหนึ่งซึ่งตัดเครือไปรับประทานปรากฏว่ามีเมล็ด
ที่สาเหตุที่เขาให้เอาอันนี้ไว้ยาวๆเวลาโน้มลงมาแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดอันนี้มันก็จะจิ้มอย่าง
นะคะถ้าหากว่ากล้วยเครือไหน กล้วยกอไหนมีเมล็ดให้รีบตัดโค่นทิ้งเลยนะคะ
เพื่อประคองค่ะ
ปู่บอกเพราะว่า
นี่คือเหตุผล
เกสรเวลาเขาออกปลีแล้วก็มีช่อเกสรปลายหัวปี
ย่าก็จะเอาต้
เขาผึ้งเขาก็จะมาตอมนะคะ
นนั้นไว้เยอะๆเอาไว้ให้มันเลี้ยง
และปู่ก็บอกว่าเขาจะเอาเกสรไปผสมกันก็จะทำให้กล้วย
น้ำเลี้ยงต้นเก่า เนี่ยค่ะ
ต้นใหม่นั้นมีเมล็ดเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบตัดโค่นเขาทิ้ง
ไว้ให้มันเลี้ยง น้ำมันเลี้ยงต้นเก่า
แค่นก
ไปนะคะ FC
เจอหน่อไม้
เจออะไรเจอหน่อไม้
อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ บางทีเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าบังเอิญนะคะเขาสุกแล้วเราก็ไปรับประทาน
เจอหน่อไม้อีกแล้ว
คุณแม่บอกอ้าวกล้วยมีเมล็ดนะคะ ก็เลยต้องรีบตัดทิ้ง
หน่อไม้ไปให้แม่แกง
แต่ว่าบังเอิญอันนี้เราได้มาแค่3กอเท่านั้นเองนะคะ ก็สายพันธุ์นี้ก็เลยรีบตัดทิ้งเลยค่ะ ก็เจอหน่อไม้ค่ะ FC
นี่
ได้หน่อไม้ อากาศเขาร้อนพอมีฝนมานิดหน่อยนะคะ
แม่แกง
เขาก็จะ แทงหน่อขึ้นมาอาทิตย์หน้าก็หวังว่าคงจะมีการแทงหน่อขึ้น
สองหน่อแล้ว
แต่ว่าฝนก็มาอยู่
พอมาแกง
คืนเดียวนะคะมาช่วงเย็นแล้วก็เช้ามืดนิดหน่อยนะคะ
พอถ้วยแกงพอดี
เมื่อวานนี้ก็ทำให้ดินชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยย่านกก็สงสารต้นกล้วยมากๆเลย
สองหน่อสองหน่อ
เพราะใบเริ่มตกใบเริ่มเฉาแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะคงจะไปตกกระช่วงปลายพฤษภาแต่ว่า
หมกไหม ให้เขาแทงหน่อใหม่ฝนลง ของย่านก
โลกมันเปลี่ยนไปด้วยนะคะ FC
เตรียมความพร้อมไว้แล้วค่ะ
นะคะย่านกก็พาชมสวนไผ่นะคะอุโมงค์ไม้ไผ่สวนมะนาว
นี่มาสวนอุโมงค์ไม้ไผ่ค่ะ ใบไผ่ก็ร่วงเต็มเลยค่ะเพราะว่าเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วค่ะ FC นะคะมาสวนไผ่ย่านก แต่น้ำก็ยังพอมีนะคะยังไม่ถึงกับแห้งแต่ก็ต้องมาสูบให้เขาอะค่ะ ลมดีมากเลยค่ะ FC เนี่ยคือสาเหตุที่ย่านก ชอบมาในสวนเห็นไหมคะ ลมเขาจะพลิ้วดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลมเย็นชื่นใจค่ะ FC ย่านกชอบแบบนี้ค่ะ ไม่ชอบแสงสี ชอบป่าชอบเขาค่ะ FC อยู่กับธรรมชาติมันสงบร่มเย็นค่ะ FC กล้วยยานกก็ หลายพันหน่อนะคะหลายพันกอ ก็สงสารเขาอยู่ถ้าฝนไม่มานะคะก็พอฝนมาก็ดีใจ ดีใจทั้งคนทั้งต้นไม้ค่ะ FC <laughs> เพราะว่าเป็นห่วง อุตส่าห์ปลูกจนงามจนแบบขึ้น สวยงามแตกหน่อออกกอนะคะ อันนี้ก็เป็นส้มโอ ทับทิมสยามค่ะสีแดงสดนะคะเขาก็ แตกกอแตกหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ มะม่วงยะนกนะคะ มะม่วงทวายทุกต้นฟื้นเป็นหมดนะคะสูงเท่ายอดกล้วยนะคะ FC ยะนกก็ปลูกผสมผสานค่ะ รกต้นไม้ดีกว่ารกหญ้าค่ะ FC นะคะยะนกก็ทุกอย่าง ปลูก เรารับประทานไม่หมดเราก็แจกได้นะคะ แจกพอแล้วเราเหลือเราก็ขายอย่างที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ ดำริไว้นะคะบอกให้ประสบนิกรได้ประพฤติปฏิบัตินะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วก็ใช่เลยจริงๆค่ะ จริงๆอย่างที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้เลยค่ะ นะคะยานกก็เลยปลูกทุกอย่างลงทุกอย่าง เราปลูกผลไม้ทุกอย่างอยู่ในสวนกล้วยนะคะพอผลไม้โตเราก็ค่อยๆแยกกล้วยออกก็ได้ค่ะเนี่ยยานกก็มีมะม่วงทุกสายพันธุ์พันธุ์ทวายพันธุ์ที่ออกนอกฤดูทุกสายพันธุ์หมดเลยค่ะ FC นะคะแล้วเขาก็ได้ผลผลิต นะคะ กล้วยเขาก็ให้ผลผลิต เราก็ได้ขายได้แบ่งปันได้อะไรทุกอย่างหลายๆอย่างค่ะ FC ค่ะ FC ธรรมชาติสร้างความสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ รังนกกระจาบค่ะ FC ค่ะ ที่สวนยานกนะคะ รังนกกระจาบเขาก็จะมีสองอย่างนะคะ FC เนี่ยค่ะถ้าเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยนะคะ สั้นๆอันนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะเป็นของตัวผู้ค่ะ สั้นๆแล้วก็จะมีห่วงอยู่นะคะ เนี่ยค่ะอันเดียวนะสั้นๆเนี่ยนะคะที่ขวามือของกล้องเนี่ยแล้วก็จะมีห่วงเป็นสายให้ตัวผู้ยืนเกาะ ส่วนที่เป็นยาวๆนะคะแล้วก็เป็นเหมือนรูปหน้าคน เหมือนอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะให้ตัวเมียเข้าไปอยู่แล้วไข่เขาก็อยู่ตรงเงาะออกมาค่ะ นะคะเขาก็จะฟักลูกอยู่ตรงเงาะออกมานะคะเนี่ยค่ะ ตรงนั้นเลยนะคะตัวผู้เขาก็จะเฝ้าอยู่แล้วเวลาเขาสานทำรังค่ะ FC เขาจะเอาปากสอดซ้ายสอดขวาแล้วก็ดึงแล้วบางครั้งเขาก็มากันคู่แล้วก็ช่วยอีกตัวหนึ่งสอดแล้วอีกตัวก็ดึงสานไปสานมา คือแบบเป็นอะไรที่เราทึ่งมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขากำลังสานใหม่นะคะนะคะ เห็นไหมคะเขาบินมาเขาบินมาค่ะ FC เขากำลังสานเขียวๆอีกรังหนึ่งค่ะเนี่ยกำลังสานยานกไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่าเข้าไปเขาจะบินหนีนะคะรังเขียวๆนะคะ บินไปบินมาเขาไปดึงเอาหญ้ามาช่วยกันสานนะคะเขาเพิ่งจะเริ่มสร้างค่ะรังเขียวๆเนี่ยค่ะ FC เขาแบบเราทึ่งมากๆเลยค่ะ ทึ่งเขามากๆเลย โอ้เยอะเลยค่ะ ปูได้ <laughs> ได้หากินหาอยู่ปู วันหยุดก็ไม่หยุด <laughs> ปูจะเข้าป่าอย่างเดียวเลยก็ปู <laughs> ได้อาหารการรับประทานค่ะ FC ได้หยวกกล้วยด้วย ปูแกงหยวกกล้วย อันนี้ โคนกล้วยค่ะหน่อโคนเขา เอาไปทำอะไรคะปู่
เขาบอกว่าเขากินได้ปอกเหมือนแกงเหมือน
อ๋อ
ไปแกงไปอะไร
อ๋อน้องเขาอยู่คนกรุงทำสวนเขาก็
เห็นมอนเขาทำ
ค่ะเขาทำเนี่ยค่ะ
ก็จะไปลองดูครั้งแรก
FC อาหาร การรับประทานยานก ได้ <laughs> ได้เยอะเลยค่ะวันนี้ ได้มะม่วงมา10 กว่าถังค่ะ โอ้ <laughs> ยานกได้หน่อไม้ยานกก็ชื่นใจแล้ว จะไปแกงเปิดหน่อไม้ค่ะปู <laughs> ชื่นใจแล้ว
ค่ะ FC ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ช่วยเมตตากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงขอให้มีความสุข
ฟ้าใบด่างยานกก็มาปลูกแซมไว้ในสวนนะคะ
สนุกกับ สงกรานต์กันทุกท่านเลยนะคะให้
ต้นก็ใบด่างหมด
ร่ำรวยรุ่งเรืองแข็งแรงทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ FC กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
คือธรรมชาติสร้างสรรค์